ขอให้พระเจ้าให้พรแก่ทั้งสองนะ ขอให้มีคู่ชีวิตที่ดี เข้ามาสิจ๊ะ ฉันคนนี้รักเธอมาโดยตลอด ฉันรอเธอมาตลอดทั้งชีวิตของฉัน แต่ว่าตอนนี้ ฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอสุดหัวใจของฉัน แบบที่ไม่เคยเกลียดใครขนาดนี้มาก่อน
อ๋อ
พักตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเอายามาให้
ทำไมจะต้องพาฉันมาห้องนี้ด้วยคุณมาเฟีย
แล้วเธออยากให้ฉันขังเธอไว้ ในห้องเก็บของหรือยังไง เราแต่งงานกันแล้วนะ
คือว่าฉัน ชินกับการนอนกับแม่แล้วก็เลขาค่ะ
แล้วอยากให้ฉันเรียกเขามาไหม
คุณจะทำอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณอยากจะโดนต่อยโดนเตะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาเลย
พูดอะไร ไม่เห็นเข้าใจเลย
คุณไม่เคยดูหนังเรื่องอนันต์เหรอ หนังเรื่องนั้นน่ะมันถูกเขียนโดยนักเขียนที่ชอบใส่ชุดนอน ลองไปดูสิคะคุณมาเฟีย เดี๋ยวคุณน่ะ ก็จะเข้าใจเอง ตอนฉันนอนฉันนอนดิ้น บางทีฉันก็นอนละเมอด้วยนะ ฉัน
ฉันรู้ ฉันฟังเธอพล่ามมาหลายวันแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันก็คงได้ชินมาแล้วล่ะ
ย่ารู้ราชา ว่าแกน่ะคิดว่าแกกำลังหักหลังราณีอยู่ ที่แกแต่งงานกับนายนา แต่ว่าคนเราน่ะโชคชะตากำหนดมาหมดแล้ว และทุกๆอย่างน่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ และโชคชะตา ทำให้แกกับนายนามาเจอกัน ไม่มีใครรู้จักราณีดีไปกว่าย่านะใช่ไหมล่ะฮะ เชื่อย่านะ เชื่อย่านะราชา ไม่ว่าราณีจะอยู่ที่ไหน ราณีอยากให้แกมีความสุข และราณีต้องการแบบนั้น ราณีต้องการแบบนั้นมาตลอด
พูดมันง่ายนะครับท่านย่า แต่ว่าย่าบอกผมหน่อยสิ ผมจะรักนายนาได้เท่ากับ ที่ผมรักลานี้เหรอ บอกผมมาสิ ผมจะทำได้ยังไง ฉันอยู่ที่ห้องถัดไปนี่ ในห้องสมุด ถ้าหากว่าเธอต้องการอะไรหรือว่า มีอะไรด่วนก็เรียกฉันได้เลย
จะกลัวทำไมนายนะ เนี่ยบ้านผัวของเธอไง
แม่จ๋า
ฉันอยู่ที่ห้องถัดไปนี่ ในห้องสมุด ถ้าเธอต้องการอะไรมีอะไรด่วนก็เรียกฉันนะ
คุณมาเฟียบอกว่าให้เรียกเขา ถ้าหากว่ามีเรื่องฉุกเฉิน แต่ว่าฉันอยากจะ ล้างหน้าสวยๆของฉันด้วยสบู่ก่อนนะสิ ฉันไม่ควรจะเอาเรื่องบ้าๆไปกวนใจเขา จะทำยังไงดีนะ มันคือ งูนี่
แม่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  งงงงงงู มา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 เฟีย
คุณมาเฟีย
ไหนนะ ใครล็อกประตูเนี่ย มีใครอยู่ไหม เปิดประตูหน่อย
ราชาอยากจะมีคนรักนักสินะ และคนรักของเขานะ คงอยากจะได้เขานักสินะ แต่โชคไม่ดีเอาซะเลย ที่ประตูไม่เปิด
เปิดประตูหน่อย
<laughs>
ในนาฉันกำลังไปนะ
แม่จ๋า แม่จ๋า คุณมาเฟีย คุณมาเฟียคุณมาเฟีย
มันจะไม่ทำอะไรเธอ
คุณมาเฟีย ไม่ค่ะคุณมาเฟีย ฉันจะยอมให้คุณมาเฟีย แตะเท้าฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันให้เธอทำแบบนี้ไม่ได้เธอเป็นสามีของฉัน คุณมาเฟีย เราแต่งงานกัน เมื่อเช้านี้คุณทำให้ฉัน ตั้งหลายอย่างมากมายนะคะ ทั้งๆที่ฉันมันบ้านะ ฉันไม่อยากจะเป็นภาระ ฉันไม่อยากให้คุณต้องลำบากนะคะคุณมาเฟีย ฉันน่ะ
เธอไม่ใช่ภาระของฉัน หรือว่าไม่มีค่า เธอเป็นคนที่ทำให้ฉัน รู้สึกสบายใจเธอพูดถูกแล้วล่ะ ยังไงฉันก็ไม่เคยเปลี่ยน และเธอเองก็ไม่เปลี่ยน แต่ว่าความสัมพันธ์ของเรา ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ และที่มันเกิดขึ้นมันก็เพราะเธอ เธอช่วยฉันทำให้ฉันรู้สึกสงบ ความทรงจำของรานีมันคอยหลอกหลอนฉัน ท่านได้เจอกับรานีก็เพราะเธอ ฉันได้รู้ความจริงก็เพราะเธอ เพราะว่าเธอฉันก็เลยได้เริ่มใช้ชีวิตอีกครั้งไงนะ ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอมาก มากที่สุดเลยล่ะ แล้วก็ขอร้อง อย่าคิดว่าทำให้ฉันลำบากนะ มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วเธอกลัวงูขนาดนั้นเลยเหรอ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ฉันเคยดูแต่ในหนังสยองขวัญน่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นงูจริงมาก่อนแบบนี้เลย ฉันไม่เคยเลยนะคะ ฉันไม่รู้ว่างูมันเข้ามาได้ยังไงด้วยนะ คุณมาเฟีย เดี๋ยวฉันจะนอนพื้นเอง คุณมานอนบนเตียงเถอะนะ
ฉันชินกับการนอนพื้นแล้ว
งั้นเหรอ บ้านคุณใหญ่กว่ากองถ่ายราชกุมารโกลีอีกนะ คุณชินกับการนอนพื้นได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
ไม่ต้องเล่าอะไรให้ฉันฟังมากหรอกนะ ไปนอนซะ ฉันจะนอน
เขาอารมณ์ดีนี่นา นี่อะไรอีกเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆถึงโมโหล่ะ ฉันละเป็นงง ราชบาทาตื่นเลยนะ ตื่นสิ
เธอจะไม่มีทางไปไหนได้แน่ๆในนาคอยดูก็แล้วกัน
อรุณสวัสดิ์
นี่คุณเอาอะไรมาให้ฉันตั้งแต่เช้าคะ อยากจะให้ฉันกินของขมๆตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ท่านย่า ให้เอาน้ำมันนี้มาให้ ทาซะนะ ไหนนะ จะให้ทาให้ไหม ฉันรับปากนะ ว่าฉันจะไม่มอง